สวัสดีครับ ผมเต้ Accent Fire นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ใน map เอาชีวิตรอดของผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำ Full Beacon กันนะฮะ แล้วก็ทดสอบใช้ Full Beacon กันนะครับ โอเค อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมไปขอไปเตรียมของก่อนเนาะ เดี๋ยวเปิดเข้าประตูบ้านนี้นะฮะ โอเคของผมเอาไปไว้ข้างล่างหมดแล้วนะครับ นะ ก็จะมีบล็อกที่ต้องใช้ทั้งหมดนะครับ บล็อกอะไรก็ได้สี่บล็อกนี้นะฮะ ก็คือทอง emerald เพชร เหล็กนะครับ อะไรก็ได้ในนี้นะฮะ ให้ครบ ให้รวมกันแล้วได้ครบ หนึ่งร้อยหกสิบสี่บล็อกนะครับ โอเค เดี๋ยว emerald ไปด้วยหนึ่งอัน โอเค emerald นี่คือผมหาได้จาก เอ็น พี ซี นะ หาได้ง่ายมากนะครับ โอเคนะฮะ มา เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับ pickaxe ผมใช้ Unbreak สาม Silk Touch หนึ่ง Efficiency ห้า นะครับ นะ ซึ่ง Efficiency ห้า กว่าจะได้มา โอ้โห เลเวลต้องเสียเยอะมาก ดูดิ ผมเลเวลสี่เลยนะฮะ นะครับผม โอเค โอ้ย นะ ก็ของต้องเตรียมมีเท่านี้แหละ เฮ้ย เดี๋ยว ผมลืมเอา beacon มานี่หว่า นะครับ โอเค beacon หน่อย beacon หน่อย โอเค ได้ละ ขึ้นไป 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 แล้วก็ไปที่เราจะขุดกัน ผมจะขุดตรงนั้นนะครับ ขุดในไอ้ ในภูเขานะฮะ ซึ่งปกติอยู่อยู่แล้วนะครับ มันก็มีรูโบอยู่ข้างในนะฮะ แล้วผมก็เลยคิดว่า เออทำฟาร์มในนี้ดีกว่าไหมนะครับ อะไรแบบนี้นะฮะ ก็คือจะทำฟาร์มไอ้แคคตัสนะครับ ฟาร์มไอ้กระบองเพชรนะฮะ คือผมจะทำอยู่ในนี้นะครับผม นะ ก็คือจะทำอยู่ในนี้ ปกติตรงนี้ข้างในนี้ก็มีรูโบอยู่ข้างในอยู่แล้วครับ ก็แค่ขุดเพิ่มอีกเล็กน้อยนะฮะ นะครับผม นะก็ประมาณนี้เนาะ ก็จะทำฟาร์มแคคตัสนะฮะ ฟาร์มกระบองเพชรนั่นเองนะครับผม โอเค นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มวางไอ้พวกนี้เลยดีกว่านะครับ นะ ที่จริงผมก็ได้วางแล้วก็ทดสอบใช้เป็นอันที่เรียบร้อยก่อนคุณผู้ชมแล้วแหละนะครับ นะ ไม่ได้ทำพร้อมกันนะฮะ ก็เลย achievement ตรงนี้ผมก็เลย get เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ taken นะครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะ create full beacon นะครับ ได้มาแล้วนะครับ นี่เห็นรอยเดิมยังไม่หายเลยนะครับ นะทำ full beacon มาวิธีทำนะครับ ก็ผมก็ไปดูในเอ่อ Minecraft Wiki นะครับเอ่อวิธีการวางบล็อกก็วาง เก้าคูณเก้า เจ็ดคูณเจ็ด แล้วก็ ห้าคูณห้า แล้วก็ สามคูณสาม นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มวางกันเลยดีกว่าเนาะ อันดับแรก เก้าคูณเก้า นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะ หนึ่ง สอง เอ้ย นับตรงนี้ด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะ โอเคครับ แล้วก็วางยาวๆเลยนะฮะ โอเค full beacon ของเราเริ่มทำกันเลยนะฮะ ซึ่งผมจะใช้มันขุดไอ้ภูเขานี้นะครับ เพื่อที่จะทำฟาร์มแคคตัสนะฮะ หรือฟาร์มไอ้นั่นนั่นเองกระบองเพชรนะครับผม โอเค โอเค ใช้บล็อกอะไรก็ได้วางให้มันครบก็พอ ทั้งหมดรวมแล้วจะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บล็อกนะครับผม นะ วาง เก้าคูณเก้า แล้วก็ เจ็ดคูณเจ็ด ห้าคูณห้า แล้วก็ สามคูณสาม นะฮะ โอเค ซึ่งผมเตรียมมาครบเป๊ะพอดีนะครับ ซึ่งทองพวกนี้ไม่ต้องถามนะฮะ ได้มาจากไหน ได้มาจากฟาร์มทองนะครับ ซึ่งผมไปยืน เอ เอฟ เค อยู่ต้องนานเนี่ย ชั่วโมงสองชั่วโมงเลยกว่าจะได้มาเนี่ย เออ นานพอสมควรนะครับ เออ โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บ ชึบชึบชึบ โอเค พอนะ พอ โอเค ผมเตรียมมาพอนะครับ นะ โอเค เอา beacon มา แล้วก็วางตรงกลาง ปั๊บ น่า แสงสว่างขึ้นไปด้านบน มาเดี๋ยวเรามาดูดิ นี่ มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับ แต่ว่าต้องใช้บล็อกเปลืองสักหน่อยนะฮะ อืม เปลืองมากๆเลยแหละนะครับ โอเค จากนั้นก็ผมจะเลือก เอช สอง นะฮะ ที่จริงเราจะใส่อะไรลงไปก็ได้นะ ใส่ทอง ใส่เหล็ก ไอใส่ emerald เพชร ทองเหล็ก ใส่อะไรลงไปก็ได้ ที่จริงผมแนะนำให้ใส่เหล็กนะ คือเหล็กตอนนี้ผมไม่มีครับผม ผมก็เลยต้องใส่ emerald ไปก่อนนะครับ ที่จริงใส่อะไรก็ได้แหละนะครับ ในนี้ลงไป แล้วมันจะใช้งานพวกนี้ได้ ถ้าเกิดไม่ใส่มันจะไม่ให้ใช้งานนะฮะ ต้องใส่ลงไปแล้วก็กดติ๊กถูกนะครับ ที่จริงใช้อะไรก็ได้แหละ แต่ผมมี emerald ก็ใช้ emerald นะ เพราะว่าเหล็กผมหมดนะครับ หมด หมด bottle เลยนะฮะ เออ ประมาณนั้นนะครับ โอเค แล้วสถานะก็จะขึ้นตรงนี้นะครับผมนะ อ่ะ เดี๋ยวลองเดินออกไปห่างๆดิว่าสถานะจะหายไหมนะครับ โอเค ดูดิว่ามันจำกัดระยะทางไกลหรือเปล่านะ อ่ะ วิ่ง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 ออกมา โอเค วิ่งออกมา วิ่งออกมาอีก ยังอยู่อยู่นะครับ อ่า เห็นไหม เห็นไหม ศูนย์แล้ว น่ะ สถานะหายไปแล้วครับ แสดงว่ามันจำกัดระยะนะฮะ ก็คือถ้าเกิดเราอยากขุดตรงไหนนะครับ ก็ไปวาง full beacon ไว้ใกล้ๆนะฮะ ก็คือแบบ เออเราอยากขุดช่วงนี้นะครับ ก็วาง full beacon ไว้ช่วงนี้นะครับ ก็คือมันจะไม่ให้ได้ตลอดนะฮะ ก็คือมันจะจำกัดระยะทางอยู่นะครับ เออดูดิเวลาผมวิ่งเข้าไป ไอสถานะมันก็จะเริ่มขึ้นนะฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเห็นไหม จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ นะ เห็นไหม นะครับผมก็คือวิ่งไปไกลไม่ได้อะไรแบบนี้นะฮะ นะครับ เฮ้ย แล้วทำไมเป็นสีขาวๆข้างใน อ๋อ map map bug นะครับ เออ ไม่เป็นไร นะ โอเค ดูพลัง เอฟ วี เอ้ย Efficiency ห้า กับ เอช สอง รวมกันจะเกิดเป็นสิ่งที่เอาคล้ายๆกับเอาพลั่วมาขุดทรายนะครับ โดยใช้ pickaxe กับหินนะฮะ ดูสิ ตูมนี่ โอ้โห ดูดูดูดิ โอ้โห แจ่มมากครับผม โอ้ ดูดิ ดูดิ มันขุดรัวมากนะฮะ โอ้ my god <laughs> ผมใช้ค้นหาสลามช้างได้เลยนะเนี่ย ดูดิมันขุดรัวมากครับคุณผู้ชมครับ อ๋อ <laughs> โอ้ขุดรัวมากครับผม ดูดิ โอ้โห ดูดิ หินผมได้เยอะมากเลย อือหือ ผมใช้ Silk Touch นะฮะ ก็เลยได้มาเป็นไอ stone ธรรมดานะครับ ถ้าถ้าเกิดใช้ pickaxe ธรรมดาไม่มี Silk Touch ก็คือจะได้เป็น cobblestone นะฮะ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบ ผมก็เลยใช้ไอ้ Silk Touch เข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งก็บอกไปแล้วเลเวลนี้เสียเป็นอย่างเยอะนะฮะ โอเค เราจะขุดตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยม รูปแบบ สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดบล็อกเนาะ โอเค เดี๋ยวผมว่าผมขอขึ้นไปก่อนดีกว่านะครับ เอ่มกรณีที่จะใช้กับไอ้ Full Beacon ได้โดยที่แบบว่า แบบว่าขุดรัวๆแบบนี้นะ ก็คือต้องใช้ Efficiency ห้า ใน Pickaxe เพชรครับผม แล้วก็ใช้ Full Beacon เลือก เอช สอง นะฮะ นะครับผม ประมาณนี้เนาะ ผมไม่รู้อ่านถูกถูกไหมนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอเค ปั๊บขึ้นมาตรงนี้นะครับ เอารูปแบบ สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดบล็อกนะฮะ เพื่อที่จะใช้กับฟาร์มแคคตัสของเรานะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอนับใหม่เพื่อความชัวร์นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่า ครบพอดีนะครับ สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดนะฮะ เราต้องเจาะลงไปด้วยนะครับ โอเค นี่ โอ้โห นี่แหละครับ พวกตีทราย พวกตีดินก็ได้ อุ้ยเดี๋ยวตกจึบ อืม ชื่นใจครับผม ดีนะผม <laughs> ดีนะผมมี Feather Falling อยู่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ได้อยู่ ได้อยู่ อะไรแบบนี้ โอเค โอ้ย เล่นเยอะเกินไปมั้งเนี่ย มาเดี๋ยวเรามาขุดกันเลยดีกว่าเนาะ โอเค ผมต้องการช่องสี่เหลี่ยมขนาดยักษ์นะฮะ สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดนะครับ โอเค ขุดได้รัวมากเดี๋ยวคุณผู้ชมดูครับ โอ้โห ขุดรัวมาก มามาเดี๋ยวผมปักทอดไว้หน่อย เผื่อมีตัวอะไรเกิด มันจะบ้ามากนะครับ ถ้าเกิดมี โอเค โอ้ ดูดิ โอ้โห โอ้ my god ดูดิ โอ้โห ไม่เคยใช้มาก่อนเลย เพิ่งได้ใช้ครั้งนี้ครั้งแรกนี่แหละ โอ้เดี๋ยวตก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  ขึ้นขึ้นขึ้นด่วนจี โอ้ ดูดิครับคุณผู้ชม โอ้โห พลังขุดมหาศาลมาก เออ ถ้าเป็นแบบนี้ผมก็สามารถเนรมิตได้ทุกอย่างเลยดิวะ สามารถเนรมิตภูเขาทั้งลูกได้เลยดิวะ โอ้โห ทำให้กลายเป็นพื้นที่เรียบเลยก็ยังได้นะครับ ภูเขาทั้งลูก ดูดิ โอ้โห พลังขุดมันมหาศาลยิ่งนักนะฮะ โอ้โห ดูดิ บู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 ดูดิ ดูดิ ยังเก่าพวกมาขุดทราย โอ้โห เฟสเฟ่เลยครับผม โอเค โอ้โห โอ้โห สุดยอด สุดยอด เพิ่งเคยใช้นี่แหละ ใน Let's Play โอ้โห โอ้โห โอ้ my god โอ้ มันแจ่มอะไรอย่างนี้ โอ้ เพิ่งเคยใช้ โอ้ my god โอ้โห เดี๋ยวเราผมผมขอทุบพวกดินนี้ออกกันนะ โอ้โห เคยใช้เนี่ยครับ Full Beacon โอ้พระเจ้า My God ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมอึ้งยังไม่หาย โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราขุดต่อเลยเนาะ เปิดทาง นี่นี่โอ้โห ดูดิ ขุดเร็วมากเนี่ย ดูดิ อ่า ขอย้ำนะฮะ ใช้กับ Pickaxe เพชรได้เท่านั้นนะครับ Efficiency ห้า กับ Pickaxe เพชร ถ้าเกิดไม่ใช่ Pickaxe เพชรนะ ถึงจะเป็น Efficiency ห้า ก็ตาม มันก็จะขุดให้ไม่รัวแบบนี้นะครับ นะ โอ้โห ดูดิ ดูดิ โอ้โห แจ่มมากครับผม เฮ้ย ผมเนรมิตได้ทุกอย่างเลยคราวนี้ แปลงทุกอย่างเป็นพื้นที่ พื้นที่เรียบก็ยังได้นะครับ ทำตามใจทุกอย่างได้เลยนะเนี่ย โอ้โห พลังมันมหาศาลมากครับ ก็ประมาณว่าใครจะเอาเครื่อง <laughs> ใครจะเอาเครื่องเจาะขนาดใหญ่มาขุดแข่งกับผมก็มาเลยอะไรแบบนี้นะครับ <laughs> นะ ก็มันก็จะคล้ายๆกับประมาณว่า เอิ่ม ประมาณที่ว่า เออ ยังไงล่ะ ก็คล้ายๆกับเครื่องจักรขนาดใหญ่แหละเนาะ Full Beacon นะครับ นะ ก็มันเอาเป็นตัวแทนเนาะ เออ ถ้าเกิดมี Full Beacon ก็ทุกอย่างก็สบายครับ สะดวกสบายไปหมดนะฮะ เมื่อกี้คุณผู้ชมสังเกตไหมครับ ทำไมผมขุดถ่านถึงมันถึงช้ากว่าขุดหินธรรมดานะฮะ เพราะว่าถ่านมีความแข็งกว่านะครับ ถ่านเหล็กอะไรแบบนี้มีความแข็งกว่าหินธรรมดานะฮะ มันก็เลยขุดได้ช้าลงนะครับ แต่ว่าขุดหินธรรมดาก็ได้แบบประมาณนี้ผมก็ถือว่าเทพแล้วแหละนะครับ เพราะว่าส่วนมากเออแร่บนโลกนี้ เอ้ยไม่ใช่บล็อกบนโลกนี้นะครับ ในโลก Minecraft นี้นะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นหินใช่ไหมนะครับ ใช่ไหมนะฮะ ส่วนมากจะเป็นหินนะ เท่าที่ผมดูมา มัน มัน มันไม่ใช่ดินครับผม เป็นหินนะครับ แล้วก็ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราทุบตรงนี้ก่อน ไอ้นี้ผมก็ใช้ efficiency ห้า เหมือนกันนะครับ เอ้ย efficiency สี่แล้ววะ เออ สี่ เออ ใช่ ผมนี่หลงลืมๆอยู่นะครับ เออโอ้โห หินดูดิ ได้มาต้องเยอะแน่ ดูดิ โอ้โห เร็ว เร็วกว่าผมลงไปขุดในเหมืองต้องหลายเท่านะเนี่ย ดูดิ แค่สิบเอ็ดนาทีครับผม <laughs> ได้มาเก้าชุด โอ้โห โอ้ my god ครับผม <laughs> เดี๋ยวเรามัน มัน มันจะเทพไปไหนครับ อะไรแบบนี้ ดูดิ โอ้โห ผมอึ้งยังไม่หายนะครับ ดูดิ เย้ สนุกมาก โอเค เดี๋ยวแจกแมปออกไปให้คุณผู้ชมเอาไปโหลดแมปไปเล่นด้วยดีไหมเนี่ย โอ้โห สุดยอดมากครับ สุดยอดมาก สุดยอดมาก my god ดูดิ ผมเนรมิตได้ทุกอย่างเลยนะ เนรมิตให้เป็นอะไรก็ได้นะ โอ้โห ดูดิ โอ้โห เนรมิตภูเขาทั้งลูกให้กลายเป็นพื้นที่ราบยังได้นะครับ อ๋อ ซึ่งมันรู้สึกว่าจะแจ่มเป็นอย่างมากนะฮะ โอเค ที่จริงมันต้องขุดถึงตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ใช่ปะ ที่จริงต้องขุดถึงตรงนี้ แต่ผมรัวไปตรงนู้นละ อ่ะ ถึงตรงนี้นะครับ อือฮึ นั่นไง รัวไปข้างๆด้วย ผมต้องเอาไปตามไปอุดนะเนี่ย โอเค ถึงตรงนี้เนาะ อ่าฮะ โอเค โอ้โห มันรัวมากครับผม ห้ามใจไม่ไหวเลยจริงๆ ตุบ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 ตีรัวๆแบบนี้ชอบชอบชอบ ชอบมาก Full Beacon ชอบมาก ดูดิ โอ้โห โอ้โห ทุบข้างล่างนี่ออกได้หมดนะ ดูดิ โอ้โห โอ้โห ซึ่งมันรู้สึกว่าจะแจ่มมากนะฮะ สำหรับผม สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะ แต่สำหรับผมมันแจ่มมากๆเลย <laughs> มันเยี่ยมมาก มันโอ้ my god มากครับ ดูดิ หินผม โอ้โห stone ผมได้มาแบบเยอะมหาศาลนะครับ แล้วก็เอามา craft เป็น stone brick ได้ง่ายเลยนะครับผม โอ้ เราเราจะรีบ craft ทำไมครับผม เออ อืม เดี๋ยวค่อย craft นอกรอบ แล้วก็ไปสร้างบ้านนะฮะ ทำบ้านสวยๆอยู่นะครับ เอ่อ ตรงนี้ก็น่าจะตันตรงนี้เนาะ อืมฮึขุดไปถึงเท่าไหร่เนี่ย ข้างล่างนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะขุดถึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนเนาะ ชุบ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  อือหือ พลังมันมหาศาลมากครับ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีพลังมหาศาลขนาดนี้ แล้วก็ใช้มันในการขุดหาสลามช้างได้เลยนะเนี่ย นะครับผม ขุดหาเพชรก็ยังได้นะ หาเพชรได้แบบเจอแบบรัวๆเลยแหละ นะฮะ โอเค เยี่ยมมากๆ เยี่ยมมากๆ โอ้โห ขุดเร็วมาก นะฮะ แบบว่ารวย stone กันเลยทีเดียวนะครับ โอเค ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบคนอื่นเขาบ้างนะฮะ ทำฟาร์มแคคตัสขนาดใหญ่นะครับผม ไม่รู้จะทำใหญ่ไปเพื่ออะไรแหละ ขออลังการไว้ก่อนนะฮะ จังหวะนี้ โอเค เดี๋ยวนะ ข้างล่างถึงข้างล่าง ตรงนี้ตัดตรงไหน ตัดตรงนี้ โอเค ตัดลงไป นะครับ โอเค ตัดลงมาถึงตรงนี้เนาะ ชึบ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  อ่า ถึงตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขอทำพวกนี้ไปก่อนเนาะ โอเค พังออกมา จะทำให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบ สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด บล็อกนะครับ เพื่อที่จะทำฟาร์มแคคตัส ฟาร์มไอ้นั่นนั่นเอง เขาเรียกว่าฟาร์มอะไรวะ จำชื่อไม่ได้ ฟาร์มไอ้ เขาเรียกว่าอะไรวะ จำ <laughs> ลืมชื่อไทยอีกแล้ว ภาษาอังกฤษเรียกว่าแคคตัส เออ กระบองเพชรนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าผมขุดเลยหรือเปล่าวะเนี่ย มัน มันเริ่มจะทำให้ฉันงงแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกอย่างมันมึนหัวไปหมด <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันเริ่มจะใหญ่กว่า สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด บล็อกแล้วครับ นะ โอเค เดี๋ยวมันจะมากเกินไปแล้ว แนะนำให้ใส่ Unbreak สามด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่ใส่ Unbreak สาม อาจจะพังด้วยความเร็วสูงเหมือนการขุดนะฮะ นะครับผม โอเค ขุดมาถึงนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะ ลงไปเลย อุดจะตกครับผม ตรงนี้เกิน โอเค อุดไว้ อุดไว้ โอเค โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ให้มันได้อย่างนี้ดิ ทุบดินครับผม ทุบดิน โอ้ที่จริงดินตรงนี้ไม่ต้องทุบก็ได้นะแล้วผมจะทุบทำไมเนี่ย โอเค ถือว่าได้อยู่ได้อยู่อะไรแบบนี้นะครับ โอ้ย ฝนตกว่ะ ช่างมันเถอะ ฝนตกมันทำให้ frame rate ผมค่อนข้างที่จะ drop นะครับ เออ โอ้ย เยอะจังวะ นี่เต็ม <laughs> จะเต็มตัวละปะโถ โอเค ไหวไหมเนาะ เก็บของไหวไหมเนาะเนี่ย โอ้โห item หลั่งไหลเข้ามาครับผม ซึ่งมันแรงมาก บอกไปแล้ว โอ้โห นี่แหละ สิ่งที่ผมอยากได้มานานแสนนานเอ้ย โดด โดดขึ้นไม่ได้ครับ โอเค เดี๋ยวผมขุดตรงนี้ออกก่อนเนาะ ขุดง่ายมากเลย รู้สึกว่าจะง่ายรูปแบบ จี จี เลยครับผม อะไรแบบนี้ เอิมตรงนี้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ ผมขอขุดไอ้พวกนี้ออกก่อน โอ้ จะขึ้นไปไงเนี่ย เฮ้ย ผมหาทางขึ้นอยู่นะตอนนี้ ชึบ ชึบ โอเค เดี๋ยวผมขอต่อนี้ไปก่อน นะฮะ แล้วก็ทุบตรงนี้ออก เราต้องทำมาถึงตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เนาะ โอเค จากนั้นก็ทุบตรงนี้ออก โอเค ประมาณตรงนี้นะฮะ ไปเลย ยาวๆเลยคราวนี้ ถึงตรงไหนเนาะคราวนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอทุบพวกนี้ออกก่อน โอ้โห ทุบง่ายมากเลย ดูดิ แบบมันสนุกมากครับ <laughs> มันไม่ใช่การขุดที่น่าเบื่ออีกต่อไปนะฮะ คราวนี้ เป็นการขุดขุดที่รูปแบบ double จะสนุกนะฮะ อะไรแบบประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวไม่ช้าไม่นาน ไม่ช้าไม่เร็วนี้ผมก็จะปล่อยไอ้ map นี้ออกไปให้ดาวน์โหลดกันนะฮะ นะครับผม เอิ่ม ตรงนี้ ถึงตรงนู้น เดี๋ยวผมขอดูพื้นที่ก่อนนะ พื้นที่มันประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอทุบตรงนี้ลงมาหนึ่งบล็อกแล้วก็ปิด โอเค ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราผมขอเพื่อความแน่ใจเดี๋ยวผมขอปีนขึ้นไปก่อน ชึบ นั่นไงมีบล็อกติดอยู่ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ ชึบ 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 เดี๋ยวเราผมว่ามันเกินสิบเอ็ดบล็อกหรือเปล่าวะ นั่นไง หรือเปล่าวะ เออใช่เกินวะ ตรง ตรง ตรงนี้ไม่เกี่ยว ตรงนี้ไม่เกี่ยว เออ ตรงนี้ไม่เกี่ยว เออ คำนวณยากเหมือนกันแฮะ ชึบ ชึบ อืม ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ก็ขุดออกได้เลยนะครับ โอ๊ย ร่วง ไม่เป็นไร ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ โอเค ตรงนี้โดนเคลียร์แล้ว ตรงนี้ก็น่าจะอุดนะ ตรงนี้ก็อุดไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอขึ้นไปอุดในนี้ก่อนเนาะ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะครับ ชึบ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 อ่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ลงไปอีกเลยลงไปลงไปลงลงลง อืม อืมรู้สึกชื่นใจเวลาขุดแต่ละครั้งนะฮะ ชื่นใจเป็นอย่างมากทุบทุบโอเค เฮ้ยเออ อือหือหินเต็มตัวแล้วตอนนี้ <laughs> เดี๋ยว มันจะมากเกินไปแล้วอะไรประมาณนั้นนะฮะ มันรู้สึกว่าจะมากเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยว frame rate ฉัน drop ค่ะอะไรแบบนี้ เฮ้ย frame rate drop ฝนตก <laughs> นอนไม่ได้ด้วยดิตอนเช้านะครับ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมกลับไปเอากล่องเฉยๆนะฮะไปเอากล่องเพื่อที่จะมาเก็บของนะครับซึ่งมันเต็มตัวเลยตอนนี้ ดูดิ <laughs> stone ผมนี่เต็มตรงเต็มตัวครับผมเดี๋ยวเราขอกินแป๊บ อ่าแก๊ปปินนะฮะโอเค โอ้โห จนอันนี้รับแทบไม่ไหวนะ โอเคเก็บไว้กับ cobble ก่อนเนาะ โอเค เออ <laughs> มันเยอะเกินไปแล้วเก็บไว้กับ cobble ก่อนก็แล้วกันนะครับ cobblestone โอเคได้ถ่านมาอีกโอ้โห ได้มาเยอะมากๆเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าจะว่าไปแล้วก็ คิดว่าจะเอากล่องไปด้วยนะ มาเลยอ่ะไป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  อือฮึ โอ้ย frame rate drop ครับผม เดี๋ยวซอมบี้ซอมบี้นายนี่อยากโดน fire aspect แล้วซอมบี้ซอมบี้ร่วงนะฮะ โอเครู้สึกว่า frame rate นี้จะดุงจะ drop เล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็มากที่สุดนะครับ เออ เออ Full Beacon พลังมหาศาลมากเราขอชื่นชม ปรับปรับวางของไว้ โอเคเนาะ <laughs> โอ้ของของนี่เยอะมากครับ item drop ลงมานี่โอ้โหมหาศาลมาก โอเคทุบต่อไปจนจะกลายจนมันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมให้นะฮะจนกว่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยม ประมาณนี้เนาะนะครับทุบ ทุบ โอเคเดี๋ยวผมขอขึ้นไปก่อน เพื่อที่จะทุบตรงนี้ ชึบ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  มายืนตรงนี้แล้วก็ชึบชึบโอเค เฮ้ยมีอีกตึบตึบแอะ โอ้ยกลับไม่ได้โอเคไม่เป็นไร ตรงนี้ ก็ขุดออก ขุดออกขุดออก ตรงนี้ใช่ไหมเป็นมุมมันโอเค โอเค <laughs> อย่ากดเมาส์แช่เป็นอันขาดถ้าเกิดกดเมาส์แช่นี้รับรองนะครับ อ่ารัวๆเลยอะไรประมาณนั้น โอเคพื้นที่รองรับทำฟาร์มแคคตัสก็ น่าจะประมาณนี้เนาะ อือฮึ โอ้โห โอ้โหเฮ้ เยอะมาก เยอะมากๆ โอ้ย ต่อ ต่อจากนี้ไปไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าผมขุดรูใหญ่ๆได้ยังไงนะฮะ <laughs> ดูดิ โอ้โห พลังมหาศาลมาก ปัก ปักธง ปัก ปักทอดไว้ โอ้โห ตก มา ปักธง ปักทอดไว้หน่อย โอเค ทุบ ทุบมาเลย นะ อ่า แล้วก็ไล่เก็บของนะฮะ โอเค เดี๋ยว ขออุดตรงนี้หน่อยนะ ชึบ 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 อืม ประมาณนี้เนาะ ชึบ ชึบ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปอุดข้างบนนั้นด้วย โอเค เดี๋ยวต่อบล็อกขึ้นไปเลยดีกว่า ถ้ามีบล็อกดินนะ ผมเอาขึ้นไปแล้วปะโถ เพื่อเป็นการไม่ทำลาย pickaxe ผมจนเกินไปนะฮะ โอเค ทุบตรงนี้ออก เดี๋ยวเดี๋ยวจะตกไหมเนี่ย กด shift อยู่ อ่ะ มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา แล้วก็ทุบแบบรัวๆ โอเค มีทางขึ้นตรงนี้อยู่ อ่า ขอบคุณครับ ทำไว้ให้ตัวเองขึ้นนี่หว่า เออ ดี เฮ้ย เสียงกระดูก skeleton อยู่ไหนวะ โอ้โห อ่า จะได้เป็นสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ประมาณนี้นะฮะ เนาะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับผม นะฮะ เดี๋ยวต้องไปอุดรูพวกนี้ก่อน หรือไม่อุดก็ได้แล้วแต่แบบธรรมชาติดีแบบไม่อุด <laughs> เฮ้ย มันจะดูบ้าเกินไปหรือเปล่าถ้าไม่อุด ได้ยินเสียง skeleton อยู่ไหนเนาะ โอ๊ย ตรงนี้เลยเต็มหน้า เต็มหน้า ถือว่าได้อยู่ โอเค ถือว่าได้อยู่นะครับ อืม ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมขออุดตรงนี้ไว้ก่อนเนาะ ชึบชึบ แล้วก็ ชึบชึบ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็เอากระจกมาใส่เนาะ ที่เหลือ ดีไหมครับ ดีไหมครับ กระจกมาใส่ เป็นความคิดที่ค่อนข้างจะดีนะฮะ อืม โอ้ ล่วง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  เดี๋ยวผมตามไปขุดก่อน ชึบ ผม เอ็น Ender Pearl ผมหมด ผมยังไม่ไปเติมเลย ต้องเอาดาบ looting สามไปกระซวก pigman นะฮะ โอเค ก็มีเท่านี้ โอ้โห ขอกินก่อน โอ้เด้ ขุดได้แล้ว เป็นสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่เลย เดี๋ยวขอนับอีกครั้งเพื่อความ แบบว่าไม่ มันแบบเพื่อความชัวร์จะได้ไม่เกินไม่อะไรจริงๆนะฮะ โอเค ขอนับก่อนนะ เดี๋ยว ถึงตรงนี้ จากนี้ถึงตรงนี้ ชึบ โอเค วางบล็อกไว้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อน ทุบตรงนี้ออกเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวนะ ผมขอนับก่อนนะ มานับเถอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด หน้าครบพอดี โอ้โห มี มีรูอีกต้องเยอะที่ผมจะต้องไปอุดนะ อือฮึ ต้องไปอุดใช่ไหม โอ้ my god โอ้ my god โอเค ใส่เข้าไป โอเคครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นว่าคงมีเท่านี้แล้วกันเนาะ เออ เรามาเล่นกับ Full Beacon ซะสนุกเลยนะครับ ขุดภูเขาได้แบบว่าเป็นรูโบเลยนะฮะคราวนี้นะครับ โอเค ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มแคคตัสกันนะครับ นะ ฟาร์มหรือฟาร์มกระบองเพชรนั่นแหละนะฮะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวผมขอไปอุดบล็อกข้างๆ แล้วก็ถอน Full Beacon ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า